ในแบบฝึกหัด 1 5.9 นี้นะครับ สวัสดีนะครับ นักเรียนทุกๆคนทุกๆโรงเรียน ทุกๆสถานที่ในโลกนี้นะครับ แล้วก็คุณครูแล้วก็ผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ ให้แสดงวิธีทำนะครับ ให้แสดงวิธีทำนะครับ ในโจทย์ประเภทนี้นะครับ พัดลมราคาเท่านี้กำไรเท่านี้ต้องขายไปเท่าไหร่ได้กำไรกี่บาทนะครับ โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เขาบอกว่าพัดลมเนี่ยราคา660นะครับ650นักเรียนครับ วิธีการของคุณครูที่คิดเนี่ยอาจจะไม่เหมือนที่โรงเรียนนะครับ คุณครูอาจจะคิดแบบประหยัด หรือคิดแบบทางลัด หรือคิดแบบรายละเอียดมากกว่า หรือน้อยกว่าโรงเรียนนะครับ แต่ว่ามันก็คือวิธีคิดเลขวิธีหนึ่ง ซึ่งก็ได้คำตอบเหมือนกันนะครับ นักเรียนก็เรียนรู้แล้วก็นำไปปรับใช้นะครับ ไม่สามารถลอกตะพึดตะพือได้นะครับ ไม่ใช่มาถึงก็จัดหนักจัดเต็มจัดจริงจัดจังลอกแหลกนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวคุณครูถามคุณครูโดนตอบไม่รู้เรื่องโดนตีตูดนะครับ โอเคนะครับ คุณครูก็มาทำต่อนะครับ เท่านี้650ถ้าเกิดขายไปแล้วกำไร 40% ก็บวก 40% เข้าไปนะครับ แล้วมันจะเป็นเงินกี่บาทนั่นคือราคาอีหยังก็นะครับ แล้วก็ได้กำไรกี่บาทนะครับ คุณครูก็จะคิดก่อนนะครับ จะมีคำตอบ อันนี้ก็คือราคาขายนะครับ ราคาขาย แล้วก็กำไรเท่ากับนะครับ 40% ก็คือ 40 ส่วน 100 คูณด้วย 650 นะครับ มันก็เท่ากับ 0 2 ตัวตัดกัน เหลือ 4 5 20 4 6 24 ทด 2 ก็เป็น 26 ก็คือกำไร 260 บาทนะครับนักเรียน ส่วนกำไร 260 บาท แล้วก็ต้องการขายพัดลม นักเรียนก็เอา 40% นี่นะครับนักเรียน โอเค คุณครูตีกรอบไว้ก่อน 40% นี่คิดเป็นเงินแล้วก็คือ 260 บาท เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา 260 บาทบวกกับ 650 บาท ซึ่งมันก็จะเท่ากับ 0 5 บวก 6 ได้ 11 ใส่ 1 ทด 1 1บวก2เป็น3 3บวก6เป็น9 910 บาทนะครับนักเรียน อันนี้คุณครูคิดในใจจริงๆเลยนะครับนักเรียนนักเรียนก็ไปฝึกคิดในใจบ้างนะครับคำตอบแรกนะครับราคาขายเท่านี้นะครับ อันนี้คือ คำตอบที่1คำตอบที่2นะครับนักเรียน ก็คือกำไรเท่านี้นะครับ เราก็จบลงไปแล้วในข้อแรกอย่างสวยงามนะครับ ในข้อที่2ขุนชื่อขุนอีกแล้ว หูฟัง850 บาท ขายต่อให้ต้นกล้าขายขุนขายขาดทุนไป 20% ต้นกล้าซื้อหูฟังเท่าไหร่ ก็คือ ของเดิมราคา850ขายขาดทุนไป 20% นะครับก็เอา 20% เนี่ยลบออกจาก850 บาทก็จะเป็นราคาที่ ขุนขายให้ต้นกล้านะครับคุณครูก็จะคิดก่อนแล้วก็ อธิบายให้นักเรียนฟังก่อนแล้วก็เขียน850ลบออกจาก 20% มันจะเป็นกี่บาทเดี๋ยวเราค่อยมาคิดกันนะครับลบออกจาก 20% เท่ากับกี่บาท นี่คือ ราคาที่ขายให้ต้นกล้านะครับราคาที่ขายให้ ต้นกล้า ปกติ นักเรียนจะเขียนตรงนี้ข้างหน้าใช่ไหมครับนักเรียนก็ย้ายตรงนี้ไว้ข้างหน้าประโยคก็ได้นะครับ เราก็มาหา 20% คือเท่าไหร่ นะครับ 20% ก็คือ 20 ส่วน 100 คูณด้วย 850 นะครับ 0 ตัด 0 0 ตัด 0 2 คูณ 85 เท่ากับ 2 0 ก็ได้ 170 นะครับนักเรียน 170 บาท นี่คือ เป็นราคาที่ลดลงไปนะครับ170 บาท หรือมันเท่ากับ 20% เพราะฉะนั้นต้นกล้าก็จะได้สินค้าที่ราคาถูกลงไปอีก170 บาทนะครับเราก็เอา170 บาท คูณกับ ลบออกจาก850ซึ่ง มันก็คือ680 บาทนะครับนักเรียน คุณครูขออนุญาตใช้หมึกสีชมพูนะครับขอโทษ680 บาท เป็นราคาที่ ต้นกล้า นะครับได้จ่ายเงินชำระเงินไป ข้อต่อมาราคาเตาอบ 4,700 ขายกำไร 35 ต้องติดราคาเท่าไหร่นะครับจะติดราคาเท่าไหร่เราจะต้องคิดก่อนว่า 35% นั้นคือกี่บาท แล้วก็เอาไปบวกกับ 4,700 นะครับเพราะว่า 35 นี่คือเปอร์เซ็นต์กำไร เราต้องคิดกำไรแล้วแปะเข้าไปบวกกับ 4,700 นะครับมันก็จะได้คำตอบ เพราะฉะนั้น คุณครูเขียนงี้ ติดราคาไว้ ติดราคาไว้ มันก็จะเท่ากับ 4,700 นะครับ บวก 35% เราก็ต้องคิดก่อนว่า 35% คือเท่าไหร่นะครับ แล้วถึงจะได้คำตอบนะครับเรียน ก็ขอย้ำว่าวิธีของคุณครูนั้นอาจจะไม่เหมือนของโรงเรียนนะครับแต่มีจุดประสงค์ที่ทำให้นักเรียนเกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแดงแจ๋ ตันแหลแต่เฮเฮเฮนะครับนักเรียน ก็เป็นเช่นนั้นนะครับก็เลยทำแบบนี้นะครับแล้วก็ กำไร 35% นะครับกำไร 35% คุณครูก็จะคิด 35% ส่วน100คูณด้วย 4,700 นะครับนักเรียน 35% ส่วน100คูณด้วย 4,700 นะครับ 4,700 คูณ 35 หารด้วย 100 เท่ากับ 1,645 บาทนะครับ 1,645 บาท เราก็เอามาเขียนตรงนี้นะครับ 1645 มาบวกกับ 4,700 นะครับซึ่งมันก็คือราคาที่เราจะต้องไปแปะไว้นะครับ 6345 นะครับ บาทนะครับนักเรียนบาท นี่คือราคาที่แปะไว้นะครับนี่คือคำตอบนะครับราคาที่แปะไว้ คือคำตอบนะครับ 6345 6,345 บาท ข้อต่อมานะครับแม่ค้าขายหมูปิ้ง ลงทุนซื้อวัสดุ 3,900 กำไร 48% นะครับกำไรกี่บาทก็ คือ 3,900 นะครับ บวกกับ 48% เข้าไปนะครับ เราก็หา 48% ว่าเป็นเงินกี่บาทก่อนนะครับ อันนี้เราไม่ต้องหานะครับเราหาแค่ กำไรกี่บาทนะครับก็คือ กำไร 48% นะครับ เราหาแค่นี้เองนะครับกำไร 48% ว่าเป็นเงินกี่บาท เราก็จะได้ 3,900 นะครับ คูณ 48 ส่วน 100นะครับ มันก็คือ กำไรนะครับมันก็คือกำไรแล้วนะครับนี่คือคำตอบแล้วนะครับนักเรียน เขาไม่ได้ถามอะไรที่สลับซับซ้อนเลยนะครับมันก็คือ39คูณ48นะครับ ซึ่งเท่ากับ1872นะครับ บาท โอเคนะครับ ข้อต่อมานะครับออมสิน60บาทซื้อเสื้อ ขาดทุน ขายต่อขาดทุนไปร้อยละ10หรือขาดทุน 10% นะครับนักเรียน 10% ออมสินขาดทุนกี่บาท ครับต้องตอบคำถามข้อ1ว่าออมสินขาดทุนกี่บาท แล้วก็ติ๊กเสื้อไป10บาทก็เอา160ลบกับสิ่งที่ ขาดทุน 10% ว่าเป็นเงินกี่บาทนะครับ ติ๊กซื้อไป ติ๊กซื้อไป เท่ากับ160ลบด้วย 10% จะเป็นเงินกี่บาทก็ช่างนะครับนักเรียน แล้วก็ ต่อมานะครับอันนี้คือคำถามใน ข้อที่1แล้วกันข้อที่2นะครับ ก็คือ ขาดทุน 10% ก็คือ160คูณด้วย10ส่วน100นะครับ คูณด้วย10ส่วน100มันก็เท่ากับ16บาทนะครับ16บาท สรุปว่า16บาทนี้ก็คือ ขาดทุนนะครับ ขาดทุน16บาท แล้วก็เอา16บาทมาแทน 10% นะครับ ก็เหลือ144บาทนะครับ ซื้อมา160ขายไปแค่144บาทมันก็เลยขาดทุน16บาทหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากับ 10% พอดีพอดีนะครับ ต่อมานะครับข้อสุดท้ายนะครับในแบบฝึกหัดนี้นะครับ กำไร 35% ถ้าทุนเป็น 3,400 นะครับ ราคาเครื่องทำน้ำอุ่นเท่าไหร่ อันนี้ครูอ่านแบบคร่าวๆเลยนะครับอ่านแบบคร่าวๆเลยนะครับเราก็ได้ความรู้แล้วนะครับนักเรียนครับ บางครั้งการอ่านโจทย์นักเรียนสนใจบริเวณที่มันมี ตัวเลขนะครับไอ้ 35% อันนี้นะครับ บริเวณอื่นก็อ่านพอให้ได้แนวนะครับไม่จำเป็นต้องอ่านทุกคำนะครับมันจะเหนื่อยเกินนะครับนักเรียน เราก็ ราคาเครื่อง ราคาขายนะครับนักเรียน เราก็คิดเหมือนเดิมนะครับราคาขายมันก็เท่ากับ 3,400 บวกกับ 35% นะครับ นักเรียนก็คิดก่อนว่า 35% มันคือเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็จะได้คำตอบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูก็จะคิดให้ดูนะครับ 35% นะครับก็คือ 35 ส่วน 100นะครับ คูณกับ 3,400 นะครับ 0 ตัด 0 2 ตัวแล้วเราก็จะได้ 35 นะครับ คูณกับ 34 นะครับ ซึ่งมันจะเท่ากับ 1,190 บาท อันนี้คือ อะไรครับอันนี้คือกำไรนะครับ กำไร 1,190 บาทนะครับ 1190 เราจะต้องแปะราคาเอาราคานี้บวกกับราคานี้เข้าไปบวกกับกำไรเข้าไปนะครับ ก็เป็น 3,400 บวก 1190 ซึ่งจะเท่ากับ 4590 นะครับ บาท เราก็จบลงแล้วนะครับนักเรียนในแบบฝึกหัดนี้นะครับ เราก็จบลงแล้วนะครับนักเรียนซึ่งนักเรียนทำความเข้าใจนะครับถ้าเกิดนักเรียนทำความเข้าใจหนึ่งครั้งแล้วมันไม่เข้าใจ ก็ ฟังครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ฟังจนกว่าจะเข้าใจนะครับอย่าหยุดที่จะทำความเข้าใจนะครับความเข้าใจเป็นเรื่องสำคัญมากที่สุดในวิชาคณิตศาสตร์นะครับก็ขอให้นักเรียนประสบความสำเร็จในการเรียนวิชานี้นะครับพบกันใหม่ได้ในวิดีโอชุดถัดๆไปนะครับหากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องของคุณครูได้นะครับ พบกันใหม่ได้นะครับในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ